โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาอยู่ช่อง อาเวฟ Racing อีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาโละอะไรนิดหน่อยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ พอดีว่าช่วงนี้เราต้องฟาร์มของแล้วก็ฟาร์มงบทำแดงจี๊ดนะครับ พอดีว่าอยากทำร้อยสิบแล้วนะครับ เพราะว่ามันห่างหายไปนานมากแล้วนะทุกคนก็จะมาโละอะไรนิดหน่อยนะครับ เป็นอะไหล่มือสองนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูเลยคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้อะไรทั้งหมดก็จะเป็นอะไหล่มือสองก็จะมีประมาณนี้นะครับ หางบทำแดงจี๊ดครับทุกคนดูดิ แดงจี๊ดของเราโอ้ยสภาพ สภาพแบบมันต้องเก็บใหม่ทั้งคันเลยอ่ะทุกคนดูดิ ดูสภาพมันดิทุกคน มันกังมากเลยนะครับ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวนี้เราจะขึ้นทรงใหม่แล้ว เนี่ยจริงจังแล้วนะครับ อีกไม่นานเดี๋ยวมันจะกลับมานะครับทุกคน พร้อมสเต็ปใหม่นะประมาณนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาขอโละอะไรหน่อย พอดีว่าหางบทำมันหน่อยนะครับ แล้วก็อะไรพวกนี้มันไม่ได้ใช้นะครับ แล้วมันก็รกบ้านมากด้วยนะครับทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันนะครับ อันนี้เป็นเบาะนะ เป็นเบาะของร้อยยี่สิบห้านะครับ เป็นเบาะปาดทรงบางนะครับ ทรงบางๆเลย นี่ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ไม่มีคนถ่ายให้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นเบาะแท้ปาดนะทุกคนดูดิ นี่เพิ่งล้างให้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ใครสนใจสามารถเอออะไรทุกชิ้นใครสนใจสามารถทัก Facebook ผมมาได้เลยนะครับ Facebook อาร์ เวฟ นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ขาย สามร้อยห้าสิบ รวมส่งไปทุกคน นี่มันเป็นเบาะแท้ทำนะครับ ทรงสวยๆเลย ใส่แล้วทรงสวยๆเลยนะครับ ประมาณนี้เบาะแท้ทำ ต่อไปเดี๋ยวมาดูโช้คหน่อย โช้คอันนี้อะไรยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ พอดีว่าเอาไว้นานนะครับ โช้คอันนี้มัน เออจะบอกยังไงวะทุกคนมันมันซึมแล้วอ่ะ อันเนี้ยเผื่อใครไปว่าเอาไปทำประโยชน์หรือว่าเอาไปเซตใหม่ได้นะครับ อันนี้ขาย สองร้อยสี่สิบ ไปรวมส่งให้นะครับ นี่โช้คแก๊สนะ วาย เอส เอส นะครับ สูง สามสองศูนย์ นะครับ ประมาณนี้ สภาพก็ตามการใช้งานครับ นี่ตามราคาด้วยนะครับ สองร้อยสี่สิบ พอ ผมรวมส่งให้เลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาดูนี่ อันนี้เป็นชุดพักเท้านะครับ พักเท้า เอส สาม นะครับ สำหรับใครที่ตามหาอยู่ผมมีขายนะครับ มีประมาณสามอัน แต่ว่าอีกอันนึงผมยังหาไม่เจอนะครับ นี่ประมาณนี้ เอาไป หนึ่งร้อยสี่สิบ ไปรวมส่งพอนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ไม่งอนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ทรงเดิมๆเลย โอเค เดี๋ยวให้ดูท่อหน่อย ท่อนี้เป็นท่อ เอ็น ที บี นะครับ ผมว่าจะซื้อท่อใหม่ทุกคน นี่ เอ็น ที บี ประมาณนี้ไม่มีคอนะครับ ใครสนใจนะครับ นี่อันนี้สเต็ปลูกเออห้าสิบเจ็ดถึงห้าเก้านะครับ ประมาณนี้ผมว่าผมอยากได้ใบใหม่นะครับ ไม่มีคอนะ ใครสนใจก็ ขาย เจ็ดร้อยรวมส่งให้แล้วกันเนี่ยครับประมาณนี้ทรงร้อยยี่สิบห้านะไปหาคอใส่เอานะครับคอนี้ก็คอสวมนะครับประมาณ สามห้าหรือว่าสามแปดได้นะทุกคน ใหญ่พอสมควรนะครับดูอันนี้เป็นไส้แป๊บนะครับผ่าเปิดนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้เลยเดี๋ยว ให้ดูชิ้นต่อไปนะครับ มาดูเสื้อ อันนี้เป็นเสื้อแท้ศูนย์นะครับควานห้าสามนะครับแต่แต่ว่าตอนนี้มันลูกติดไปแล้วเผื่อใครสนใจอยากไปว่าเอาไปแล้วก็ไป เออตีปอกแล้วควานใหม่นะครับเผื่อใครสนใจเอาไปตีปอกประมาณนี้ขาย สองร้อยรวมส่งให้แล้วกันนะครับมันไม่ได้ใช้อะทุกคนนะครับประมาณนี้นี่มันลูกติดนะครับเสื้อแท้เลยนะประมาณนี้ นี่ต่อไปก็เป็นเสื้อตลาดนะครับเสื้อห้าสาม นี่ให้ดูเลยนะครับอันนี้เป็นเสื้อที่ถอดออกจากรถผมเลยนะครับอันนี้ไปคว้านเงานิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะทุกคนนี่ประมาณนี้ผมไม่ได้ดูเรื่องน้ำมันเครื่องไงมันเลยลูกติดนะครับนี่ ใครสนใจนะครับราคาเดียวกันเลยสองร้อยรวมส่งให้นะครับ ประมาณนี้ อืม นี่นะครับ สวยๆแต่ว่ายังไม่ได้ล้างให้นะครับโอเคต่อมานี่ครับก็เป็นฝา เอส สาม นะครับอันนี้เป็นเบ้าห้าสามนะ ประมาณนี้ครับเป็นฝาแท้เลยฝาแท้เหมือนกันถอดออกจากรถผมเหมือนกันนะครับ นี่ประมาณนี้แต่ว่าหลอดวาล์วมันแตกนะครับใครอยากได้ก็ไปทำเอานะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ขายไม่แพงขอ สองร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วกันนะครับประมาณนี้มันไม่ได้ใช้อ่ะ นี่ ประมาณนี้นะครับใครอยากได้หรือว่าเอออยากได้ก็ทักแชทมานะครับเดี๋ยวผมส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับ ประมาณนี้ นะครับฝา เอส สามแรงๆเลยเออประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไปมาดูคาบู อันนี้เป็นคาบูเอ็นโปนะครับผมเคยใส่ร้อยยี่สิบห้านะทุกคนเอ็นโปพร้อมคอหลีดเลย ใครสนใจทักมาเลยนะครับสี่ร้อยรวมส่งประมาณนี้นะครับใช้งานปกตินะครับนิ่งๆนะ นี่ประมาณนี้ดูลูกชัก ประมาณนี้นะครับ ปากเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับเอ็นโปหน้าไม่แท้หรอกเอ็นโปเทียมเลยทุกคนแต่ว่าใช้ได้นะครับใช้งานได้ครับพร้อมคอหลีดนะครับสี่ร้อย ประมาณนี้ มาดูเรือน อันนี้เป็นเรือน CB นะครับ นี่ถอดออกจากรถผมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมก็ว่าจะเปลี่ยนใหม่นะ นี่ประมาณนี้อันนี้ปาก เออถ้าจะไม่ผิดน่าจะปากสามสิบสองนะทุกคนนะอืมประมาณนี้พร้อมคอหลีดเหมือนกันอันนี้ขายพร้อมแมปนะครับพร้อมแมปพร้อมตัวตั้งนะครับเดินเบาพร้อมขาจับสายคันเร่งนะครับประมาณนี้ขาย เจ็ดร้อยแล้วทุกคนเจ็ดร้อยห้าสิบไปรวมส่งนะครับใช้งานปกติเลยนี่นะครับ อืมพร้อมคอหลีดด้วยประมาณนี้นะครับเดินนิ่งๆนะครับ นี่ สนใจก็สามารถทักมาได้นะครับประมาณนี้ แล้วก็มีสายแปลงให้ด้วยสายนี้แถมให้แล้วกันนะครับ สายแปลงสำหรับ เอส สาม ใส่ เอส สี่ นะครับ เอาไปใส่ เอส สี่ ก็มีสายแปลงให้ด้วยเนี่ยก็เสียบกับปลั๊กแมปประมาณนี้ แล้วก็สายนี้ก็เสียบกับสายแมปประมาณนี้นะครับ ไม่ยากเลย แล้วก็มีแคมด้วย อันนี้เป็นแคมเดิมเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ เผื่อใครตามหานะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้อ่ะ ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมนะครับ มันรกบ้านนะทุกคน ถอดออกจากคันนี้เลยนะครับ รถของเราเลย ประมาณนี้ครับ ขาย เอ่อสองร้อยไปสองร้อยรวมส่งให้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แคมเดิมนะ แล้วก็มีแคมร้อยสิบด้วย แคมร้อยสิบอันนี้เป็นแคมห้าสามนะครับ ถอดออกจากรถผมเหมือนกัน เห็นไหมทิ้งเอาไว้นานมันสนิมขึ้นเลยนะครับ นี่ แต่ว่าลูกปืนก็หมุนได้ปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ เออ อันนี้เป็นของสำนัก ถ้าจะไม่ผิด เออ เต้าหู้หรือเปล่าวะ ถ้าจะไม่ผิดนะทุกคน เต้าหู้หรือว่า เออ บิ๊ก นี่แหละทุกคน แคมช่างบิ๊กนี่แหละนะ มันไม่มีบอกผมยังไม่ได้มันนานแล้วนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมแถมลูกปืนให้เลยแล้วกัน เออ เอาไปพร้อมใส่เลยนะครับ พร้อมแปลงใส่ เอส สาม แล้วเอาไปใส่ได้เลยนะครับ ขาย สี่ร้อยรวมส่งไปทุกคนนะ เอาไปพร้อมใส่นะครับ แรงๆเลยบอกเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อะไรก็จะมีประมาณนี้เลย ใครสนใจชิ้นไหนก็สามารถทักเฟซผมมาได้เลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้แล้วเราก็ต้องหางบทำเจ้าแดงจี๊ดด้วย นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะกลับมาแล้ว รออีกแป๊บนึงก่อนทุกคนกำลังฟาร์มอะไรแล้วก็ฟาร์มงบนิดหน่อยนะครับ <laughs> อืมประมาณนั้นแหละนะครับ อันนี้ฝา ฝาก็เป็นฝาเดิม เออ อันนี้ไม่ได้ขายนะครับ ว่าจะเอาฝานี้แหละไปทำนะครับ ถ้าจะทำขึ้นลูกใหม่นะ อันนี้เป็นฝา เอส สี่ นะครับ ประมาณนี้ อืม ฝา เอส สี่ ดูเครื่องแล้วดิ อืม อย่างกังเลยทุกคน อันนี้ยังไม่ได้ผ่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ทุกคน เห็นไหม อืม ก็เบ่งลื่นๆนะครับ แต่ก็ต้องอัดข้อใหม่เหมือนเดิม เออ อัดก้านใหม่นะครับ ต้องก็ต้องอัดก้านใหม่เพราะว่าก้านมันมันรวมแล้ว นี่ เห็นไหม มันหลวมมากเลยนะครับ รถมันหลายปีแล้วทุกคนนะครับ ประมาณนี้ โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับใครที่สนใจอะไรก็ทัก Facebook ผมมาได้เลยนะครับ ราคาต่อรองก็ได้นะครับ ประมาณนี้หรือใครมารับเองที่บ้านก็จะถูกหน่อยนะครับ ไม่มีค่าส่งนะครับ ประมาณนี้ใครสนใจก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครอยากมีเงินมาซื้ออะไรหรือว่าทำรถแต่งรถทำเครื่องจัดสภาพรถนะครับ ก็สามารถตามผมมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ มีเงินแต่งรถง่ายๆ มีเงินซื้ออะไรง่าย ๆ เลยนะครับ ผมก็สนใจตามมาได้เลยนะครับ ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมโอเคไปแล้วขอบคุณครับ